สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว ฟิมิโน่นะผม โรเบโต ฟิมิโน่นะฮะ กองหน้าลิเวอร์พูลนะฮะ อันนี้วิวตัน 95 นะ เวอร์ชันก่อนเนี่ย 94 นะครับผม โอเค 95 95 มาดูค่าพลังนะฮะมีทางเกมรุก 93 ball control 94 เลี้ยงบอล 91 นะแล้วกับตัว 94 ส่งสั้น 90 ส่งสั้นได้นะ ถือว่าโอเคอยู่ นะแล้วก็เปิดบอล 84 จบสกอร์ 89 นะ ก็ไม่เยอะนะ แล้วก็ speed 87 นะฮะ speed ต้น 83 พลังการยิง 85 กระโดด 88 balance 92 stamina 92 นะโอเค ประมาณนี้นะฮะ ส่วน skill นะครับผม ก็จะมีสับขาหลอกนะครับผม cut behind turn นะฮะ step on ball control มีชิปบอล มีตอกส้น ยิงโดยไม่ต้องจับบอล มีแทงบอลทะลุช่องนะครับผม มี skill ไซก้อยนะฮะ แล้วก็หันหน้าหลอกเวลาส่งแล้วก็ยิงนะครับผม แล้วก็ลงมาไล่บอลได้ดีนะฮะสำหรับฟิมิโน่ นะผมมา จับลงสนามนะครับผม ฟิมิโน่มีโรนลโดกับเมสซี่ เป็นตัวเชื่อมเกมฝั่งซ้ายแล้วก็ขวานะฮะ มา Open Challenge เหมือนเดิม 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 โอเคครับผม ลุยฮะ โอเคครับผมมา ฟิมิโน่นะครับผม
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
จะเป็นยังไงนะฮะ สำหรับฟิมิโน่นะฮะ เล่นยากหรือ เปล่าจบสกอร์ก็ไม่ได้เยอะนะฮะ
There is barely a cloud evident.
จบสกอร์ไม่ถึง 90 นะ อยู่ที่ 89 นะ
Well and his wife have come to great lengths to be here for
ผม ก็ไม่ได้เยอะแต่ได้ส่ง บอลดีนะ ฟิมิโน่
a match of great consequence and
เน้นส่งบอลนะครับผม มา
massive interest in these parts.
อันนี้เป็นหน้าเป้าครับผมไม่มีหน้าคู่นะฮะ
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
เป็นหน้า เป้าฟิมิโน่กระชากมาฝั่งนี้แล้วก็ ยิง
The teams I know are pumped for this.
ถือว่าได้อยู่นะกระชากถือว่าได้นะ
They are fantastic scenes in the stands.
speed ไม่ได้ เยอะแต่กระชากได้อยู่ นะผมฟิ มิโน่นะฮะ
There is a great sense of drama here, a great sense of
เมสซี่จะเปิด โค้งๆเข้าไป โค้งโค้งอันซู
excitement and expectation.
ซาอูฮะอันซูฟติฝากฟิมิโน่
Saul. Firmino.
ถึงกับฝั่งนี้ครับผมเมสซี่โอ้โหล้มไปแล้วครับผมฟิมิโน่ล้มไปแล้วลูกนี้รอต้องรอต้องรอแล้วก็
He's through, now is he in?
แทงมาเบาๆไม่ถึงว่ะ นะ มาที่ฟิมิโน่ครับผม
Goretzka drives it forward.
ฝากที่ชูเล่ฮะ ส่งบอลก็ไม่ได้ดีไม่แม่นเท่าไหร่นะฮะ
Saul.
มาที่เดวี่ครับผมมา
Davis.
ต้องลองเปิด เฮ้ยมุมนี้ต้องส่ง
Going through.
แต่ไปวิ่งลงว่ะ
That intervention was very necessary.
นะฮะ ฟิมิโน่นะผมโห ไม่เท่า ไหร่นะผมว่า
The half-time whistle goes. So neither team has broken through.
ยังไม่เท่า ไหร่นะโอกาสแม่งอยู่ดีๆวิ่งลงเฉยเลย ฮะ
Not for the want of trying.
โอเคเราไปต่อเกมครึ่งหลังนะครับผม
Interesting game up to now.
สำหรับฟิมิโน่นะฮะเล่นยากเหมือนกันนะคนเนี้ย ส่งสั้นเหมือนจะดีนะแต่ก็ไม่ได้แม่น
Closing half,
นะ
but we're still where we started.
นะ
0-0.
เหมือนจะเล่นยากว่ะ ครึ่งแรกที่ผ่าน มานะฮะเหมือนจะเล่น
The action has already resumed here.
ยากนิดหน่อยนะ มาที่อันซูฟาติครับผม
4-0 the score, and we're just about done.
ฝากที่บรูโน่ฮะ
A deeply frustrating game.
มาที่ซาอู ฝากแล้วก็รอแล้วก็เทงมา ฟิมิโน่โอ้โห คูลิบัลลี่เอ้า ยังบอลได้ลูกนี้
And they've been caught out here.
ต้องปั่นวะต้องปั่น
And the shot!
โอเคครับผมมาแล้วฮะ กว่าจะได้นะผมลูกนี้
Pretty simple finish in the end. What do you think, Peter?
แต่ ปั่นก็ไม่ได้โค้งมากนะแต่ก็ยัง
It's a simple game. The striker's job is to find the space as often as possible, and they do exactly that.
ฉีกอยู่นะผม แต่ก็แอบเล่นยากอยู่นะผมว่า ผมยังมองว่าเล่นยากนะ
About risks now, Jim, is it? They just have to hurl everything at it and hope for a break.
มาที่เมสซี่ครับผม เมสซี่รอฟิมิโน่ไปฮะ
Spot on, Peter.
ฟิมิโน่โอ้โหความเร็วทันไหมนะเหมือนทันไม่ทันนะ
Well,
มาที่อันซูฟาติฮะ
And carry on. That's the job in a nutshell now.
ฝาก ฟิมิโน่แล้วก็ส่งมาอันซูฟาติโอเคครับผมมาค่อนข้างหลุดไปแล้วฮะอันซูฟาติอันซูฟาติอันซูฟาติเล่นยังไงอะทีเนี้ยปัด
He's got away.
โอ้โห ไม่ได้ว่ะ
This is good ball retention, and it should be And it's played forward.
เนี่ย มาที่ฟิมิ โน่ผม ฝากให้อันซูฟาติฮะ ฟาติเลี้ยงไปก่อน เลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อนไอ้ยะอย่าเพิ่ง สไลด์ครับผม
He's left his man.
เลี้ยงไปเลี้ยงไปแล้วก็ปาดมาฟิมิโน่ยิงโอเคครับผมได้2ลูกครับผมเกมนี้
Goal.
กว่าจะได้เนี่ยยากอยู่นะ นะ
A two-goal lead, and they're firmly in control.
โอ้โห เราเกมสวนกลับ ว่ะ นะโอเคครับผมยิงไป 2 เมตรสำหรับ
And there goes the final whistle.
ฟิมิโน่นะฮะ
So they have their win.
ถามว่าเล่นยากไหมเล่นยากนะเอาจริงเล่นยาก
They had all the answers to whatever the opposition threw at them,
นะ เนี่ย เล่นยากนะ
and the result followed inevitably.
ต้องป้อนขนาดนี้นะถึงจะยิงได้ นะ
Reflections on what you've seen, Jim? There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
ยิงไป 2 เมตรนะผม ก็ถือว่า โดยรวมที่ผม เล่นมาผมเรียกว่าเล่นยากนะ
That eases the pressure on the strikers.
ต้องป้อนแบบป้อนดีๆเลยกว่าจะยิง ได้นะผม
People are temptation,
นะ ต้องมาดูเกมที่ 2นะผมว่าจะแบบโชว์ได้เยอะกว่านี้หรือ
and it's all paid off.
เปล่าอันนี้แบบ
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom
นี่รอ ยิงอย่างเดียวไง นะโอเคไป ต่อเกมที่ 2 นะไป
and to wish you all a very good evening.
โอเคครับผมมาต่อเกม ที่ 2 นะฮะสำหรับ
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football.
ฟีมิ โน่นะฮะ มาเกมแรกก็ยิงได้2 เม็ดนะแต่ก็แอบเล่นยากนิดนึงว่ะ
Conditions are absolutely splendid
นะคนนี้
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
มา บรูโน่ครับ ผม
Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
มาที่ซาอู เดวี่ฝากคริสเตีย โนปาดมาฟีมิโน่ข้าง ใน
Everybody has been attracted to it.
ลูกนี้
It has been the talk of the town,
วน ล็อกวน
and the
เสียว่ะ
buses have been packed, double-decker buses played.
เนี่ย
He can hurt you with his back to goal,
มาที่เมส ซี่ครับผม ฝากฟีมิโน่ ฮะ
and he didn't go for the back heel.
ฟีมิโน่ปาดไปฝั่งนู้นคริสเตียโน
Now it's Cristiano Ronaldo.
ไม่ไหวว่ะ ยกมาดูลูกนี้ยิงไหมโอ้โหไม่ได้ยิงอะเตะ เมสซี่ต้องเอาก่อนนะผม
Now it's Messi. And Messi!
คลิกกันมากเกมนี้ นะ ค่อนข้างมั่วเหมือนกันนะ โอเคเดวี่ดักได้ครับผม
And here's Cristiano Ronaldo.
ปาดมาฟีมิโน่ไม่ถึงแต่
Saul.
เดวี่ครับผมไปฮะ ฝากให้โด
Cristiano Ronaldo.
รอ ฝากเดวี่มาข้างในฟีมิโน่
Now it's Roberto Firmino.
ช้าว่ะนะ
Van Dijk.
ช้าเหมือนกันนะ
The reaction, I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
สารุ ผมมาคริสเตียโน่ ฝากให้ฟีมิโน่ ฝากคริสเตียโน่มาฝั่งนี้เดวี่แล้วก็เราแทงมาลูกนี้ไม่ถึงนะ
Davis. Intervention was very necessary.
มาที่ฟีมิโน่โอเคครับผม
We've reached half-time.
จบเกมครึ่งแรกฮะ
There we are, off they go for half-time.
เกมนี้เล่นไม่ออกเลยว่ะ
The breakthrough did indeed come in the first half.
เล่นไม่ ออกว่ะทุกคน จับบอลคือ เสียทุกอย่างเลย
There has only been that one goal.
ฮะ แม่แอบเล่นยากอยู่ นะ
Very, very tight.
นะต้องป้อนดีๆเลยแบบถวายพานให้ถึงจะยิงได้นะ
Not the most convincing of displays. They could certainly do much better than this.
โอ้โหเล่นยากเหมือน กันนะ
They'll want to keep things simple, build up Pellegrini.
เนี่ย มาที่ฟีมิโน่
And here's Roberto Firmino.
กลับมาก่อน มาโรนโดแทงมาฟีมิโน่ยิงโอ้โห
Cristiano Ronaldo. Hits one!
เข้าเท้าซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
Should have equalised.
ฮะ
I think he rushed that. He had a bit more time than he realised and could so easily have equalised.
ค่อนข้างตึงเหมือนกันนะเกม เนี้ย
He put this game to bed,
เมสซี่ครับผม
but will they?
เมสซี่ปาดมาฟีมิโน่มีคนวิ่งมาที่บรูโน่ลูก
Bruno Fernandes.
นี้ขอเสาแรกเรียบร้อยครับผมโอ้โหกว่าจะได้ฮะ เกมค่อนข้างตึงนะผม
Taken with style.
ลูก นี้กว่าจะได้
They are right back in business.
โอ้โหยากเหมือนกัน นะ เล่นบอลกันสเปะส ปะเหลือเกิน
He does it all with a complexion to the game.
ฟีมิโน่ครับผม
Well, the big question now is whether they can keep the energy levels up and try and grab a winner.
ต้องฝาก โรนัลโดก่อนนะ โดมา เราคนวิ่ง มาที่ ซาอู
He's made sure that that won't get through.
ยังไงโอ้โหฟีมิโน่ต้องยิง
Shapes to shoot.
ลูกนี้ ไปกดสองทีแม่งไปไกลเลยนะครับผม
Always going over the top.
เล่นยากอยู่นะ เล่นยากอยู่นะ
Firmino.
มาก่อน โอเคครับ ผมจบเกมที่2นะ
And that's it. Very good game of football.
โอ้โหฟี มิโน่เล่นยากว่ะ
No winner,
นะ
but both sets of fans have got their money's worth.
เล่นยาก มากเลยอ่ะ คือแบบ มันไม่ค่อยแบบ
Fine entertainment, and it ends all square.
ยังหาจุดเด่นไม่ เจออ่ะจริงๆ
Back on the game then, Jim.
ยังหาจุด เด่นไม่เจอเลยสำหรับผม
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a good variety in this game, despite it being anticlimactic.
เนี่ย นะ ยังหาจุดเด่นไม่เจอเลย แอสซิสต์ไป1ก็จริงนะแต่ ตั้งแต่เกม แรกเลยนะผมก็คือ
Thanks to Jim. We both wish you a very good evening.
มันเล่นยากนะฮะสองสั้นก็บางทีก็แม่นมั่งไม่แม่นมั่งนะครับผมยิงก็แบบ <laughs> แต่เกมแรกก็คือถวายพานเลยนะเกมแรกเนี่ยอันสุวติปาดให้สวยๆยิงเข้าแล้วก็มีแบบ ลูกกองหลังพลาดแล้วก็เลี้ยวไปปั่นเองได้แต่เกมเนี้ยคือมันหาช่องไม่ดีเลยอะนะรู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ ไม่ค่อยจะเข้ามือผมเลยนะผมง่ายคือไม่เข้ามือแล้วกันนะ สำหรับฟีมิโน่นะผมถ้าจะให้เลือกเล่นเหรอผมไม่เล่นจริงๆคงจะไม่เล่นนะ ฟีมิโน่ว่ะถ้าใครเล่นเป็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับผมส่วนตัวผมไม่เข้ามือว่ะคนนี้ขอผ่านก่อนแล้วกันขอให้ไม่ผ่านแล้วกันนะฮะ โอเคส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.